โอ้โห มีแต่ มีกองเชียร์มาขึ้นรถเต็มไปหมดเลยอ่ะคนเนี้ย <laughs> ไป อ่ะเติมน้ำมันเองแบบงงๆค่ะ เรามาเติมที่ ENEOS นะคะแต่ว่าสถานีนี้คือดูแลตัวเอง ทุกคนก็ช่วยกันงมค่ะ งงกันหมด อันนี้คือที่ไหนคะ
พิพิธภัณฑ์โคนัน
มาทำอะไรคะ
ใส่เข็มกลัด
<laughs> ต้องใส่เข็มขัดด้วยเหรอ
เข็มกลัดนักสืบเยาวชน
โอ้โห คินมานั่งโต๊ะเป็นนักสืบตรงนี้ดีกว่า คินนั่งเก้าอี้ดีกว่า คินเป็นนักสืบ หรอ เราต้องมาดู เราต้องแก้ไข อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แต่ตอนนี้มันเครียด ทำไงดี เครียด เครียด เครียดไปหมด กาแฟหยิบไม่ขึ้น มันหนัก กาแฟมันหนัก มันหนัก หนักไปหมด มันไม่ใช่ของเราไง มันเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไง แต่ว่าหลานๆก็คืออยู่ตรงเนี้ย งง กองเชียร์ล้นหลาม ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ลูกแพร ที่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้าง <laughs> ก็คือเข้ามาปุ๊บ ไอติมก่อนเลย โอเค ไปลองชิมรสชาติกันค่ะ
ใหญ่กับเล็ก
คณะทัวร์กำลังสั่งกินด้วยกันไหม
เตี้ยวอะไร
เอาด้วยกันค่ะ เอาอันเล็กก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่งกินกะปิ
อ๋ออันนี้ one more four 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 โอเคได้กับ two
ชอบจิ๋วจังเลยอ่ะ จิ๋วจิ๋วเล่นด้วยกัน เป็นไอศครีมสาลี่
นี่สั่งอะไรกี่อันอ่ะ
เป็นยังไงอร่อยไหม
หวาน
เออแอบหวานอยู่นะ
ก็ไหนเจอ
อ๋อ เอาบัตรค่าเข้ามาข้างในแล้วก็เอามาแลก เป็นลูกแพรให้เรานั่งกิน แล้วก็มานั่งกิน เอ ไงเสียงดังครอบครอบครอบ
สาลี่
<laughs> สาลี่แต่แต่กะ โอ้โห มีที่ให้เด็กเล่น ขึ้นไประวังนะ ไม่ลงนะ ปล่อยตัวนักกีฬามาก แมลง เอ้ากินอยู่ข้างในเหรอ กินอยู่ข้างในเหรอ โอ้คินไปทำอะไรอ่ะ
บอกอีตีซีว่าชิน อาหารเข้าไปดูข้างในเองครับ
โอ้ยเก่งจัง โอ้ย ข้าง อ๋อ มีเป็นวิวข้างนอก หน้ามันมาเนี่ย เออ มันจะได้สวย
มันเห็นเงาอ่ะ
ๆไปนั่นเลย
โอ้ยผมเปิดหน้าต่าง
นี่เราจะได้กินปูไหม วันนี้เราจะได้กินปูไหมครับ
กินป
วันนี้ได้กินูปูไหมครับ
กินปู
<laughs> ได้ค่ะ จอดรถเรียบร้อยแล้ว ร้านเปิดส่วนใหญ่จะเป็นเช้าๆบ่ายๆนะคะ เดี๋ยวไปกินปูกันครับผม โอ้อันนี้น่ากินมาก ว้า
พี่ถ่ายคนรอ
ว ใช่ถ่ายคนรอค่ะ ทุกคนรอกินหมดแล้วนะคะ ทุกคน รอ พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ 3 2 1 ลุย <laughs> เรามาซูเปอร์มาร์เก็ต อันนี้เขาบอกว่าชนะเลิศการประกวดพุดดิ้งระดับประเทศของท้องถิ่น เราก็ต้องหยิบอันนี้นะคะ เรเจเอาอะไรไป
โยเกิร์ต
โยเกิร์ต
ไม่รู้รสอะไร
ใช่แต่เรากินของท้องถิ่นตรงนี้มันน่าจะเป็นแบบเฉพาะของท้องถิ่น แต่ความตั้งใจเราก็คือ
มาทำอะไรนะ
ซื้อขนม <laughs> แต่ตอนนี้เราซื้อไปเรื่อยโอ้ดูของเขาน่ากินไปหมดเลยอะ
ทำไมบ้านเราแบบเห็นมันว่าเออเมื่อกี้เนี่ยเออมาอยู่นี่โอ้น่ากี่ไม่หมด
น่ากินไปหมด
ปาร์ตี้เราเดินกัน
เฮ้ย
ดังโง่เหรอเอาปะ
อ๋อแต่กลัวมันแบบหนึบหนึบมันไม่เหมือนตอนทำสดๆอะถ้าทำสดๆมันจะดูน่ากินกว่า นี่อันนี้ก็จะมีหลายอย่างมีกุ้งมีปูมีอูนิ รวมกันไปน่ากินมาก โอ้ ข้าวหน้ามีปู อาปากินอย่างอร่อยเลย อร่อยไหมคะอาปา อร่อยไหมคะ
ไม่ตอบแต่
<laughs> ไม่ตอบแต่อือ
ขายให้ไหม
โอ้ อูนิเน้นๆเลย โอ้โห <laughs> อร่อยสุดๆ สุดยอดไปเลย
จะเป็นสีฟ้า
เย่วันนี้วันที่เท่าไหร่เราไม่รู้อยู่มานานจนไม่รู้วันที่เท่าไหร่
เขาเรียกว่าโทนน้อยนะฮะ งั้นพี่ติ
อะไรครับ
เมื่อคืนผมส่งกระแสจิตไปหาพี่กับเจ๊ป้อนว่าวันนี้แต่งธีมขาวดำนะเนี่ย
ว่า อ๋อ โอเค ก็เลยกลายเป็นวันนี้พวกเราตีมขาวดำกัน
เห็นไหมเจ๊โป้งแบบ
วันที่เท่าไหร่ของการอยู่ญี่ปุ่นก็ไม่รู้ แต่ที่เรารู้พวกเราอยู่4คนเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ
นักท่องเที่ยวไทยมาไชน่าทาวน์ที่ญี่ปุ่น ก็ต้องมาค่ะ ไปเดินดูค่ะว่ามีอะไรบ้าง โอ้ มีสไปเดอร์แมน อ๋อ มันดูสดใสแบบเป็นไชน่า แล้วก็มีแผนที่ค่ะ เราก็ดูแผนที่ว่าเขาจะไปไหนดี
ในหัวก็ไม่มี
<laughs>
ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ยเราอยู่นี่
โอ
เรากินเบีย้ร์เวลานี้ได้ใช่ไหม
ได้สิ แต่คนขับรถเนี่ย อันนี้คือเป็ดปักกิ่งเป็นไงบ้างคะ
เค็ม
<laughs> เป็นไงบ้างคะ
ปะเดิน
เป็นไงบ้างคะเชฟพี เชฟว่ายังไง
เข้มเนี่ย
เชฟว่าเค็มดี
น้ำมันติ
อยากกิน อยากกิน อยากกินเนื้อ โอ้
เนี่ย
โอ้มาแล้วเวลดา สุดยอด นี่พวกเราแก๊งสายกินกินตั้งแต่เช้า พร้อมเบียร์กินตั้งแต่หัววัน กินแบบไม่สนลูกใคร
เดี๋ยว ลงใน YouTube เขาให้พูดเหรอ
<laughs> ไม่สนลูกใครไง แก๊งนี้ ออกจากร้านนู้นตรงมาร้านนี้ ร้านก็คือไม่ได้ไกลออกจากกัน ตรงนู้น ขยับมาอีกนิดเดียว แวะอีกแล้ว
เป็นข้าวหน้าหน่อยนึงก็ได้นะ จะได้อิ่ม
เออได้
ก็สักเนี่ย2,800ก็ได้มากลาง
ไม่เดี๋ยวรอบหน้าให้ถ่ายวิดีโอไว้ด้วย
โอ้เสร็จแล้วแต่งจานสวยมาก เขียนว่าโกเบบีฟด้วยอ่ะ น่ารักอ่ะ อู้ น่ารักมาก สวยอ่ะเดี๋ยวไปกินกัน กรุณาบอกด้วยค่ะ อร่อยไหมคะ อ๋อแบบซี่เอ็กซ์โป
ใช่
ลายสวยแล้วก็เลยไปกดมาเลย
สปอนเซอร์โดยส้ม
เย้ ไหนดูซิมันจะซ่าขนาดไหน
ไม่ค่อยมีกลิ่น
ส่วนแคล
อืม
ไม่อ่านหน่อยอะ
หอมพีช
ไม่
ไม่อ่านหน่อย
<laughs> คืออะไร
วู้ แล้วดูหน้าดูหน้าว้าวดี
คนมันเยอะอะ
หน้านิ่งมาก
พอ
ไปต่ออีกร้าน เสี่ยวหลงเปา กินค่ะ กินต่อไป ตังเย็นก็จะไม่มีละ กินต่อไป
พอละตอนเนี้ย
คอนเทนต์ลวกปากเร็ว
ทีเลย
พี่ขอแบบที่มันแตกๆแล้วกันนะพี่ไม่อยากกินน้ำแตก
คอนเทนต์ลวกปาก เป่าเป่าที่มันแตกมาดิ เออ
ๆมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
ก็ใช่ไง
อันที่มันมีรูไงพี่เอา
เออนี่มันมีรูมีเป่า
ลงเข้าไปใน
คกคกคก
อ่ะเลือกอะไรเลือกอะไร
เลือกอะไรเลือกอะไร โอ้โห
เลือกเบียร์
คกไม่ได้ไปต่อนะคะ อันนี้มันน่าจะมันแบบเอามาบดมั้ง
อ๋อ อันนี้มันไม้
มีโปเตโต้บิช
อันนี้มันไม้
เออ
แต่ว่ามันชิ้นๆ หรือมันแผ่นๆดี
แผ่น
เอาแผ่นๆไหมง่าย
มันจะมีแผ่นแบบนี้ใช่ไหม แต่เจ๊กำลังสั่งลังเลกับอันนี้อยู่อันนี้คืออะไร
ๆ งงมากกับการสั่ง
หรือไอติม
โอ้ อันนี้น่ากินมาก แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อันนี้ไงที่มาจาก
สรุปแล้วเราก็กินอันนี้ top ด้วยไอศครีมอยากไปดูว่ารสชาติยังไง เจรับเลยค่ะ ติดถ่ายอยู่
ありが
อาริกาโตเย โอ
เอาแล้วไอติมมันก็ไม่เข้าไง
ไอติมก็ได้ละ
<laughs> ป้อนเข้าไป เป็นยังไง
โอ้
หวานหวานมากเลยเหรอ
หรอ ทำไมอยู่หน้าร้านนานกันจังเลยคะ มองดูรู้สึกมองมองนะคะ มองมองแปลกๆนะ เห็นสาวน่ารักไม่ได้เลยนะสองคนเนี้ย <laughs> ถ้าสมมติว่าเราเจอสาวญี่ปุ่นเราจะขอเขายังไง
Can I walk you?
<laughs> เขาถามหน่อย ถามว่าคุณจะถามเขาว่า
มีเอกบอ
อะไรวะ แวะทุกร้านแวะทุกอัน ไปถึงไหนหรอกแวะหมด ตอนนี้อยู่ที่อควาเรียมนะคะที่โกเบซูมาซีเวิลด์ซูมาปะ SUMA แล้วก็เดี๋ยวมาซื้อตั๋วก่อนค่ะ ซื้อตั๋วเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน เย้ น่ารัก มาพรีเมียม ไม่ใช่สิ มาโกเบแซนด้าพรีเมียมเอาท์เลทค่ะ ทุกคนก็คือพร้อมช็อป แต่ว่าในหัวไม่มีอะไรเลย <laughs> วันนี้ร้อนมาก 22 องศา กันอีกทีก็ได้ค่ะ <laughs> ป้าแม่บอกว่าเข้าไปดูเฉยๆค่ะ <laughs> ป้าว่าไงป้าว่าดูเฉยๆ ป้าไม่ซื้อ ดูอย่างเดียว <laughs> ป้าบอกใจอย่างเดียว
รองเท้าคู่ครับ
หน้าตาคนดีใจได้รองเท้าคู่อ่ะ อวดใหญ่มาก เวอร์มาก
อ้าวรำคาญเฉย ก็ซื้อสิ
อวดมากเวอร์
อันนี้เดี๋ยวพี่ต้องปลดล็อกภารกิจแล้วไงตอนนี้จะซื้ออะไรก็ซื้อได้ละ
โอ้โห ผลงานการช็อปของทุกคน ผลงานการช็อปของทุกคน รถเข็นเด็กก็เต็ม วางเรียงรายเลย โอ้โห
คนเฝ้าทรัพย์
คนเฝ้าทรัพย์ เต็มไปหมดเลย โอ้โห เต็มไปหมดเลย
ถึงอ่ะตัวเบาเลยเงินหมด
สีส้มนั่นคืออะไร
มันเตือน
เบาในกระเป๋า
ทุกคนตัวเบา
โอ้ตัวเบาเลยเงินหมด
ตัวเบา
ช็อปกันหมดแล้วตัวเบา
เบาที่ตัว
เบาวิว
เบาที่ตัว
เบาหวิวไปหมดเลย
ตัวเบา
<laughs> ได้อะไรคะ
มีความสุขกันทั้งนั้น
ใช้ซันซิลค่ะ
อาปาได้จ่ายตังค์
ได้กระเป๋าเล็กๆหนึ่งใบ
<laughs>
ในเรียมมาลานครับ
โอ้สุดยอด
ที่แต่เสียตังค์
อ๋อค่ะพี่บิ๊กได้อะไรคะ พี่บิ๊กได้อะไรได้ของลูกเยอะ
ได้ของลูกเยอะมากเลยครับ
<laughs>
เต็มไปหมดเลยของลูก
ไม่ได้ห่วงตัวเอง
โอ้ไม่ใช่ของตัวเองได้ของลูก
เน้นในของลูกตอนนี้
ได้อะไรบ้างคะ
ของล
ไดู้ของลูกทั้งนั้นเลย
กของเราหนึ่งชิ้น ระวังลูกระวังรถ
แม่ได้อะไรบ้างคะ
แม่ได้แต่กระเป๋าหลุย
อุ้ยกระเป๋าหลุยก็ไม่ใช่แต่แล้วได้เยอะ นี
หลุยใส่ร้านเดียวกันใช่
่ อันนี้ได้เยอะเหมือนกันเนาะ จะพอได้อะไรโอ้โห เยอะมาก
ในนี้ไม่มีของ
ไม่มีของ
มีแต่ถุง
ถุงเต็มเลย โอเคเรากลับโรงแรมกันดีกว่า ได้โต๊ะเต็มได้ใช่ค่ะครบค่ะทุกคน จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บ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  <laughs> จุ๊บสาว เอ้า ทำไมอารมณ์ดีอย่างนั้นน่ะ เอาไหม
มาเร็ว อันนี้เชฟของเรา
เชฟค่ะเชฟเอโบ
เชฟโอ้ขอบคุณค่ะ เนื้อแบบ สุกๆดิบๆ
เช้านี้เรามากินอะไรคะ
แต่แปลว่าน่าจะเป็นแก้วต่อแก้วมากกว่า
เช้านี้เรามากินอะไร
โอโคโนมิยะ ดากิโซบะ
แล้วเขาก็จะมาทำให้
440
โอเค แล้วเราก็ต้องใส่ปลาหมึกลงไปใส่ไปเลย
ใส่แบบประชดสุดๆ
ใส่ไปเลยโอ้โห
ขอเป็นรูปหัวใจครับ
โรยด้วยพริกไหม
ก็ทีน้อยไปหน่อย
อ่ะพริกนิดนึง
อ่า
ไทยแลนด์มันมาจากไทยเราเป็นคน
ใช่ใช่กินก่อนบีมกันโมเอะโมเอะ
พอละ
เย่กินได้
สนุกอยู่ไหมเนี่ย
สนุกอ่ะ เออ เราไม่ได้กินหรอก
ไปฟ้องทีม
ไอกลับบ้าน หยอดตู้แบบ Airport Link บายรถไฟค่ะ เออกี่บาทกี่สถานี สองสถานี <laughs> หนึ่งหกคนมาหกคน โอเค อารมณ์เหมือนบ้านเราเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ จะไปขึ้น รถไฟไป airport กันค่ะ กลับแล้วเมื่อวานก็คือวันช้อปปิ้งทุกคนก็คือกระเป๋าใหญ่มาก กลับแล้วค่ะทุกคนรอรถไฟฟ้า
แตกเลย แล้วค่ะสนุกมาก
ของแม่
เหรอ
ของแม่เยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะลูก กระเป๋าแตกกระเป๋าแตก
เดี๋ยวเรากระเป๋าแตกกันทุกคนเลย ใช่ เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันค่ะ แล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้าไปสองสถานี วินาทีสุดท้ายก่อนขึ้นเครื่องค่ะพวกเรา <laughs> น่ากลัวมากแก๊งนี้ See you บ๊ายบาย ใช่ ถึงเชียงใหม่แล้วจบทริปกลับบ้านได้ เย่ ทุกคนไปหมดแล้ว ไป